คนนี้ใครเนี่ยอุ้ยนี่ปุนปุนจ๋า จ๊ะเอ๋ นะเล่นจ๊ะเอ๋กับมีเหรอ ฮะจ๊ะเอ๋ หนูลาบจ๊ะเอ๋ เอเอเอ๋ จ๊ะเอ๋ มามามาเล่นกันเร็ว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  เออว่าไงจ๊ะ ฮะ นิปูนนิปูน สวยจะไม่มีตากลมโตวาวแววเชียวลูกแอะว่าไงคะแอะปุณจ๋า <laughs> เออเจ้าคุณ ใครชื่อเจ้าคุณ นะเจ้าคุณใครชื่อเจ้าคุณ แหนทำอะไรกันนะหนึ่งเกลเกล เกลจ๋า เกลจ๋าอืมว่าไงลูก ใครชื่อนิเกล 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 ไม่เอานะไม่ตีกันนะไม่เอานะ ว่าไงคะพระเอกรูปหล่อ ถุงหน้า นะถุงหน้า หล่อไหมหล่อไหมถุงหน้าหล่อไหมครับ นะ นะ วิ พอตาโต้ <laughs> พอตาโต้ โอ้กิ้งแล้ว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 ลูกใครเนี่ยคนเนี้ย ฮะคนนี้ลูกใครเนี่ย ฮะคนนี้ลูกใคร คนนี้ลูกใคร คนนี้ลูกใคร หนูหนึ่ง หนูหนึ่งตบตุ๊บตบตุ๊บตบปุ๊บตบตุ๊บตบปุ๊บตบปุ๊บ ตบตุ๊บตบตุ๊บตบตุ๊บ กิ่งกิ่งไงฮะฮะกิ่งอะไรอะลูก ฮะหนูหนึ่ง งอกเล็บใช่งอกเล็บใช่ งอกเล็บใช่อุ้ยหางใครอะกระดุกกระดุกเนี่ย ฮะหางใครกระดุกกระดุกเนี่ย หางใครกระดุกกระดุกโอ้ยอ่อนมีอ่อนมีอ่อนมี อ่อนมี มิจ๋าใช่ปะมิจ๋า หางกระดุกกระดุกเนี่ยหางเนี่ยหางน้อยๆเนี่ย เอ๊ะ แก้น นิกเกิล นิกเกิล ตื่นแล้วแหละ ตื่นแล้วแหละ ฮะนิกเกิลตื่นแล้วเหรอเอ๊ะ เอ๊ะไอ้ยื้อ ไอ้แมวยื้อ ไอ้แมวยื้อ ไอ้แมวดื้ออืม ดูสิพุงใครเนี่ยพุงใครเนี่ยโอ้โห หน้าจกจังเลยพุงใครเนาะพุงใครเนาะหน้าจกจังเลย หน้าจกจังเลย <laughs> อันนี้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  ทองคำ ทองคำมาหามามีหน่อย มาทองคำ ขาวมณีตาสองสี โอ้โห นอนให้จกพุงเลยนะคนเนี้ยนะคนเนี้ยนอนให้จกพุงเลยใช่ไหม ใช่ไหมพุงใครเนี่ยจกได้ไหมเนี่ยอันแน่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 งับมีละเดี๋ยวเหอะ ไม่เล่นด้วยละงับมี งับมี ตีขาหน่อย ตีขาหน่อยไม่ต้องมาอ้อนเลย